สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้มีเครื่องเป็นตัว
ยัง
Macbook Air เอ
ฮะ เอ้าไอ้เครื่องขาวพี่ไปไหนวะเนี่ย
หนึ่งสี่หกหก นะครับ
ครับ
อาการก็
เจ็ดเลย
จะ
มาดูผมอ่ะตับพี่ไปไหนวะ
เป็นอาการ
ไอ้เครื่องไข่กว่านี้พี่
เวลาเราเปิด
หรือเอาไว้หน้าบ้าน
เครื่องแล้วมัน
สิบเอ็ด Pro Max เลยนะ
ไม่ติดนะครับ
ตับเครื่องเก่าพี่
เปิดเครื่องแล้วจะมีเสียงร้องตืดสามครั้งนะครับก็
อ้าวนั่นไง หลังตู้อะ
จะดังแบบ ตื้อตื้อตื้อแล้วก็ภาพไม่ขึ้นนะครับ ในอาการนี้ก็จะเป็นได้ทั้งสองส่วนนะครับหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของตัวแรมนะครับที่มีปัญหานะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของตัว ซี พี ยู นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวชุดแรมนะครับที่ไม่ยอมสื่อสารกับตัว ซี พี ยู นะครับทำให้ ภาคสัญญาณขาดหายไปนะครับทำให้เครื่องมัน มีอาการ
ของมาส่งแล้ว
เปิด ไม่ติดนะครับ หรือเปิดติดไม่ขึ้นภาพนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอาการที่ลูกค้ามานะครับก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้อมูลก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Mac Air ตัวนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะนำเครื่องส่งให้กับลูกค้าได้ใช้งานนะครับยังไงก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งทางร้านบนเว็บไซต์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ Smile IT Service ครับ
ไปเจอแล้ว